ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ ตำหนักปู่ ผาขาวผมยาวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ปู่เพิ่นก็ติดแขกติด คนหลายท่านนะครับ
อยากถามเบิ่งดวงเบิ่งหยังนี่ล่ะ
ไปพาเมียไปผูกแขน น้ำบัตรวันใดก็ได้ได้300,000
บอกป้านกแจ้งเอาอยู่หันนะคันน่ะข้ามน่ะ
ผูก5 เดือนกรกฎาคมเจ้าที่
ไปบอกป้านกแจ้งเอา
เออ กินเงินยังมี มีแต่เจ้าที่อยู่เฮือนสู
เนี่ยนกดอกไม้อยู่ต้นไปนกไม่เกี่ยวกับตะดอก
ครับซึ่ง นี่ก็เป็นศาลปู่นะครับศาลปู่ศาลย่านะครับที่อยู่ ที่ตำหนักปู่ผาขาวผมยาวนะครับ กราบขอพรน้ำปู่นะครับ สาธุ สาธุสาธุเด้อ ปู่ ปีใหม่ 165นี่นะครับ ก็ขอให้ ลูกเต้าลูกหลาน YouTube ช่องทองใสพารวยนะครับแล้วก็ ช่อง598พารวยก็ให้ มีผู้ติดตามเป็น แสนเป็น ล้านนะครับให้มีวิวหลายๆร้อยล้านพันล้าน นะครับก็ขอให้มีโชคมีชัย พร้อมด้วย FC ให้เพิ่นมีความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภไปตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับปี 2565 นี้ก็ขอให้ปู่ และย่าโปรดประทานพรให้แก่ลูกแก่หลานด้วยเถิดสาธุ ขอกับ พรกับเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาและเจ้าแม่สองนางนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกเต้าลูกหลานพร้อมด้วย FC มีความสุขความเจริญ ในปี 2565 นี้ ให้มีโชคมีชัยไปทั้งใดก็ให้มีความอยู่รอดตลอดปลอดภัยไร้โรคโรคา ไร้พยาธิโรคา ต่างๆ ไปทั้งใดก็ ให้ไป ตลอดมาปลอดภัยนะครับ สาธุ นะครับซึ่งเมื่อนี้ผู้คนก็หลายนะครับ เดี๋ยวแอดจะได้หลีกท้ายและจะได้รีบออกไปนะครับ
ตาม
บ่เคยจักเที่ยที่ปู
ฮัลโหล มีหยังมาหยังมาเลย
เอาไปเร็ว
โอ้ยกูมาเดี๋ยวต้อนน้ำข้น อ้าวตอนนั้นแหละ เกี่ยวกับกูแห่ บ้าบ่มึง วันที่สองไปกุดแห่เลยท่านบ้า
สำหรับ
307
มาบอกกู
ตัวเลขแนวทางของปูนะครับเรื่องวันนี้นะครับ
แต่พอกูยังบอกกูบ่ได้อยู่
ตัวเลขแนวทางของปู
มีผีบ้ามาบอกกูไปกุดแห่อีกแล้วอีหายตัวกู
ผ้าขาว นะครับ ปูผ้าขาว
ซุ่มต้มเหล้า
อธิษฐานเอา
ผมยาวนะครับ
มีอีกแล้ว
เห็นหยังก็ได้
307นะครับ3ตัวตรงๆของปูอีกแล้วครับวันนี้นะครับ
เจริญพร
เข้า3ตัวตรงๆนะปูครับ
อันนี้ยังยิงอยู่คู่เนี่ย
307นะครับ
โอ้
โอ้โห ใส่เบิ่งกัน
ครับปั๊บ
อ่า
ใจคนแล้วลูก
ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา
ไม่ได้เฮียบ่
จำได้อยู่ดอกครับ3ตัว
เอาอันนี้มันสิไป
ออกวันนี้แหละครับ
เคยไปเห็นยังไง
307
เขา
ไปบ้าอย่างไว้
เดี๋ยวแม่หน่อยก็ไปล้างกันเดี๋ยว
คือบ่โป้งบักฮาแดกมึง
ปูคือส่งนั่นแล้วเนาะบัดนี้
เบ้าแต่ปาก
น้อยละหา
<laughs> กลับเลยเด้อบัดนี้ปู
เข้าใจพ่อปู่บอกไปบัด รู้แล้วว่าง่ายคือบ่โป่งเขา โป่งแล้วมันจะดีขึ้นมุกเปึก
ดอกไม้กระโปรงน้ำบ่ทันน้ำแรง <laughs> เอากลับไปได้ครับแม่จะได้ไป
มาแล้วต้องโป่งมันจะหลายปี
น้ำพระเจ้าแล้วครับ ครับ
มันไม่ได้บ้ามือเดียวยิบปึก
ทางนะครับของปูผ้าขาวผมยาวนะครับ สรุปอยู่ที่307หางเดียวนะครับ3ตัวเน้นๆนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมา ปูผมยาวเพิ่น กล่าวว่าเพิ่นให้361นะครับแต่ว่าแอดบ่ได้เข้ามาถ่ายทำนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ FC ทุกท่านครับเพราะว่าแอดบ่ว่างเนาะครับเนาะ แล้วงวดนี้ก็ได้มาตามต่อแล้วนะครับ ตามต่อเน้นๆของปู่ผ้าขาวนะครับ ผมยาว นะครับ307หางเดียวเน้นๆนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ มักที่ชอบตัวเลขแนวทางของปู่ผาขาวผมยาวนะครับ ซึ่งปู่เพิ่นกะมื้อนี้นะครับ ปู่เพิ่นบ่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ตั้งแต่ตัวเลขแนวทางมาเลยนะครับ ก็คือ307นี่แหละครับ เพราะว่าแขกมาจากต่างถิ่นมาจากทางไกลนะครับ มาขอความช่วยเหลือจากปู่ผาขาวเนาะครับ ปู่เพิ่นก็ติดทำพิธี แจกหลายๆท่านนะครับ ก็เลยบ่ได้สัมผัส ก็เห็นภาพเป็นบางส่วนนะครับสำหรับปู่เนาะครับเนาะในงวดนี้นะครับ ก็บ่ได้ สัมผัสให้ปู่เว้าเรื่องตัวเลขนะครับ ปู่เพิ่นก็ทำน้ำตาเทียนนะครับ ขันน้ำมนต์ให้แล้วก็ คือให้ไป เว้าเอานะครับ ไปบอกไปพากเอานะครับ ปู่เพิ่นบ่สะดวกเลยก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็ได้แต่ตัวเลขมานะครับเนาะ เอามักชอบก็ค่อยหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ทางช่องนะครับ บ่สนับสนุนให้ เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวแอดจะเข้ามาตามต่อโค้งสุดท้ายอีกเนาะครับเนาะสำหรับปู่ผมยาวนะครับ ปู่ผ้าขาวผมยาวนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ผู้คนก็มาจาก หลายๆแห่งนะครับ มาให้ปู่ ทำพิธี ให้หลายๆอันหลายๆอย่างนะครับ ปู่ก็เลยบ่ว่างนะครับเนาะ ซึ่งช่วงเทศกาลปีใหม่ มาให้ปู่ อาบน้ำมนต์หรือว่าทำพิธี ให้หลายๆอย่างนะครับ ก็เลยเอาแค่ตัวเลขแนวทางไปสะก่อนนะครับ ปู่บนบ่ว่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปู่ว่าง เดี๋ยวจะเข้ามาตามให้อีกนะครับ ให้หางเดียวไปเลยนะครับ307หางเดียวไปเลยนะครับ นี่แหละครับก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อที่บ่ได้ เข้าไปทางด้านในนะครับ ผู้คนหลายนะครับ ก็เอาแต่แค่ตัวเลขไปก่อนนะครับ FC ทุกท่านครับ ซึ่งก็มีผู้เที่ยวเข้าเที่ยวออกเรื่อยๆนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ คนก็ ผู้คนลูกศิษย์ลูกหาของปู่ขาวๆนะครับก็เข้ามาเรื่อยๆ แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับผ่านเข้าผ่านออกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแอดก็ จะได้เดินทางไปสถานที่แห่งอื่นแล้วนะครับสำหรับที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้ รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวย แล้วก็598พารวยนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาตามโค้งสุดท้ายอีกที่หลังนะครับ ในช่วงนี้ผู้คนเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ มันครับบ่มีช่วงว่างเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผู้คนก็ได้ ทำพิธีหรือว่า ทำน้ำตาเทียนไว้นะครับขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ผู้คนก็เลยให้ เอาตัวเลขอยู่ที่ถาดขันน้ำมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับว่า ทางช่องจะเดินทางไปณสถานที่แห่งใดอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกัน ทุกทุกท่านสวัสดีครับผม